สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเอาเอาชีวิตรอดในเกม Minecraft นะครับ อย่าถามนะครับว่าภาคอะไร สิบหก ครับผม เชื่อไหมครับ ต่อ เอ้ากดผิด อืมเจ๋งดีแกะ อืมแปลเนื้อก่อน เออ พัก สี่ อืม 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 โอ้ย เวน เวน โอ้เด็กผลเนื้อเนื้อแกะ สองชิ้นเหรอ โคตรดีเลย โอเคครับ ตอนภาคนี้มีแก๊งเอ้ย ไอ้นี่ อะไรวะ เขาเรียกว่าอะไร Wither Boss อะ มี Wither Boss นะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมานี่กัน รีวิว เอ้ย ไอ้บัวบ้า อีกทีเดียวเอง อืมสองที หัวได้แค่นี้เอง สบายเลย เออไม่เจ็บ เดี๋ยวเราไปอยู่ใต้ดินกันก่อนนะครับ กดหินก่อน วันนี้เราไม่ได้มาเอาชีวิตรอด เรามารีวิวไว้ เป็นงั้นแหละ แล้วก็ อือ
โอเค มาเริ่มมารีวิวกันเลย สวัสดีครับ ก็มาเดี๋ยวเปิดหน้าจอให้ดูก่อนนะ เมื่อกี้ก็เซิร์ฟเล่นๆไว้ ฮาร์ดอม ก็อันนี้ก็สิบห้านะครับ อันนี้สิบหกครับ อันนี้อันใหม่แล้ว
ออกก่อนนะมั้ง
โอเคมาละ นี่ผมของก็จะเพิ่มขึ้นนะฮะ ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันแรกให้ดูก่อนเลย ไปอยู่ที่หมวดนี้ ก็จะมีนี่ครับ นี่ครับ วางบล็อกก่อน นี่ครับผมสามบล็อกนี้นะฮะ มันอยู่ในปราสาทน้ำหรือเปล่า ที่จำไม่ผิดนะ อันต่อไป โอ้ยไม่มี อันเนี้ย อะไรอะไรคอบบันเหรอคอบบันเหรอ มันอยู่ตรงนี้ครับผม อันแรกเลยนะฮะ และอันนี้ก็ต้องมีด้วย ผมได้ข่าวว่าภาคนี้มี อะไรกระดูกกระดูก ใช่เหรอ มีป่าวะ นี่ครับผม อันนี้มันก็จะอยู่ที่เดียวกันได้ป่ะ แล้วก็นี่ครับผม ต่อเป็นให้เอาเป็นไฮไลท์ เนี่ยอันแรกก็เหมือนเดิม อันนี้ครับผมไข่อะไร ไข่เจ้าตัวเนี้ย อืม นะครับ อ๋อสองตัวเลยเวย ต่อไปอะไร ต่อไปก็เป็นอันนี้แล้วนะครับ อันนี้ไม่มีอะไรละโอเค มีแค่นี้กับอันนี้ แค่นั้นแหละ อันนี้มีกระดูกอ่ะ ต้นกระดูกอ่ะ ไม่มีใช่ไหม แต่เอามันเบลมา ต้องเอาให้ชัวร์ครับผม ไม่มีจริงด้วย โอเค ในหน้าตานี่เหรอ ก็จะทำอย่างนี้ครับ เนี่ยเอาบล็อกทองมา หนึ่งสองสาม จืด ก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วให้เอาแร่ใส่ไปอันหนึ่งแล้วก็เลือกอันนี้เนาะ แล้วก็ตรงนี้ปุ๊บ ฮะ ถ้าเราอยู่ไกลปุ๊บ ถ้าอยู่ไกล โอ้โห ไกลจริงเว้ย ไกลว่ะ นะครับ มันก็จะทุบเร็วอะไรอย่างเงี้ย ทุบปุ๊บ แค่นี้ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ไม่มีอะไรมากครับผม ก็แค่มี เอ้ย อันนี้อะไรอะ ซอมบี้เฮาอ๋อ มา เดี๋ยวมารีวิวของในภาคสิบห้าเลยแล้วกัน ไม่ ไม่ต้องหรอกมั้ง อันนี้ผมนึกว่าจะปาได้เปล่าครับ ปาไม่ได้ อันนี้ก็เป็นม้า นี่ม้า ม้า
เดี๋ยวขอเช็คให้ชัวร์ I am a pen. I am an apple. อ่า apple pen. I am a pen. สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปก่อนนะสวัสดีครับ I am a apple. อ่า อย่ามาลืมกดไลค์กดซับกดแชร์นะครับ ในรายการโจ๊กเกอร์ของเราว้ายบ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ